สำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นรถตู้เปียกนะครับที่จะนำส่งลูกค้า นะครับคุณต้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ก็รถ ต่อตู้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปเสริมแหนบใส่โช้คไขว้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนกระทะล้อ เปลี่ยนยางคู่หลังนะครับ เป็นการเซ็ตเพื่อให้บรรทุกน้ำหนัก ที่สินค้า 5-6 ตันนะครับ ตอนนี้ก็ ทำช่วงล่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเข้าสู่กระบวนการ ตั้งศูนย์ แล้วก็ถ่วงล้อนะครับ ให้มัน ได้ศูนย์ ที่ถูกต้องนะครับ เวลาขับขี่ก็จะได้ ไม่กินซ้ายกินขวา นะครับ แล้วก็ถ่วงล้อเพื่อ ขับแล้วไม่สั่น นะครับ ก็ทำให้สมบูรณ์ครับ เวลาที่ไปถึงลูกค้าเราจะได้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และสบายใจด้วยนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังตั้งศูนย์ล้ออยู่ ด้วยเครื่องตั้งศูนย์ คอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ช่องนี้ก็เป็น ชื่อว่าช่อง IsuzuTruck4Sale นะครับสื่อสาร เรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุกยี่ห้อ ISUZU นะครับ ทุกรูปแบบการใช้งาน รถบรรทุกในเชิงพาณิชย์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ คอกกระบะดัม ตู้แห้งตู้เปียก นะครับ หรือจะเป็นรถเครน หรือรถทุกชนิดนะครับของรถบรรทุกที่ใช้งานอยู่ เราก็จะมาให้ความรู้มาถ่ายให้ชม รีวิวกันนะครับ ถึงรถ ชนิดต่างๆการทำตัวถังชนิดต่างๆมาเขาใช้งานลักษณะไหนทำอะไรกันมาบ้าง นะครับ เป็นข้อมูลให้กับ ท่านที่ได้เข้ามารับชมนะครับที่กำลังมองหา ที่จะสนใจซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ เซลนัทก็มี การบริการให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ท่านที่ดูคลิปแล้วอาจจะยังมีข้อสงสัยก็สามารถโทรมา ปรึกษาโทรมาสอบถามนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคต่างๆตลอดจนราคาเงื่อนไข นะครับ การใช้เงินออกรถเท่าไหร่ จะส่งงวดเท่าไหร่นะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก่อนจะตัดสินใจซื้อรถคันหนึ่งก็ต้องมีข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะครับ จะได้ซื้อรถได้อย่าง ถูกต้อง ไม่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้าน ส่งมอบรถฟรีถึงบ้านเช่นกันนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับเซลนัทก็ไปส่งรถ มาในหลายๆจังหวัดแล้วนะครับ ทั้งภาคกลางภาคเหนือ แล้วเดี๋ยวคันนี้จะลงใต้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับคุณต้น ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้ความไว้วางใจก็ชมคลิปจาก ช่อง YouTube ISUZU Truck for Sale นะครับ แล้วก็ติดต่อ เข้ามา ขอรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ได้จองรถนะครับ ก็อันนี้ก็ใกล้จะ จบสิ้นกระบวนการนะครับ เช็ครถให้สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จะนำส่งทางลูกค้า อีกวันสองวันข้างหน้านี้นะครับ ก็ไปวิ่ง อาหารแช่แข็งนะครับ ก็เป็นตู้ภายในเป็นสแตนเลสนะครับ เขาเรียกว่าตู้เปียกนะครับ ตู้ลักษณะนี้ก็สามารถติดตั้งเครื่องทำความเย็นได้นะครับ ถ้าต้องการที่จะ ขนส่งโดยที่รักษาอุณหภูมิให้ต่ำ โดยใช้ตัวเครื่องทำความเย็นเป็นตัว รักษาอุณหภูมินะครับ ก็เพิ่มเติมเข้าไปได้ สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ออกไปถ้ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ท่านจะได้รับชมกันก็จะลงประมาณสัปดาห์ละประมาณ 1-2 คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันที่ นำรถไปส่ง ลูกค้าก็จะ บันทึกคลิปให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งถึงสุราษฎร์ธานีกันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ